เคยเล่นหนังไหม
ไม่เคยค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเมื่อกี้ยังครับอยู่เลย
แล้ว เมื่อกี้ครับทำไมอ่ะ
ฮะ
เออ
เหรอ
เขาไม่เคยเล่นหนังเขาเป็นนักดนตรี
เนี่ยเหรอเล่นได้เหรอ
เล่นได้ นี่รู้ป่ะอะไรเนี่ย
อะไรฮะเนี่ย
คาราลุย
ลุย
คลุย
คุยถือไว้นี่เห็นไหม
ฮะ เอาทำไมต้องมีสองอันฮะ
อ้าวอันนี้สำหรับเด็กอันนี้สำหรับผู้ใหญ่
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกคุยเพียงอ
ทำไมคุณเลือกเครื่องดนตรีฮะ
ผมเป็นครู
เอาเป็นครูเหรอ แล้วครูนี่มีคติอะไรมั่ง
เรียนกับผมเรียนสนุกลุกนั่งสบายครูสอนตลกเด็กตกมากมาย
โอ้โห และใครจะไปเรียนกับคุณ
มาก่อนสอนสรนอยู่
อ๋อสร้างเสริมลักษณะนิสัย
สอนวันละเล็กวันละน้อย ตอนหลังก็เลยย้าย
ย้ายไปไหนอ่ะ
ไปสอนสปช.
อ๋อสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต
สอนเป็นช่วงๆเนี่ย คุยเพียงอ
ฮะ
คุยเพียงอ
ไหนเป่าให้ดูหน่อย
ลักษณะมันจะทุ้ม
อ๋อนี่เสียงทุ้มกว่า
เรียกว่าคุยเพียงอนักเรียนที่อยู่ป.1 ถึงป.6 ต้องเรียนในวิชาสรน
อ๋อ
อันนี้เรียกว่าคุยลิบ
คุยลิบ
คุยลิบเสียงจะแหลม
อ๋อไม่เหมือนกันนะฮะ
ไม่ใช่ลองดู
แล้วเป่าเป็นไหม
เป่าแล้วเสียงแหลม
เหรอ อ๋อ
เป่าแล้วเสียงแหลมเลย
เสียงคลุย
เสียงคุย
จริงๆเป่าแล้วเสียงแหลมเลย
เป่าแล้วเสียงแหลม
ลองเป่าที
ไอเรานึกเสียงคุย
เสียงแหลมเลย เป็นไงเป็นไง เดี๋
ป่าแล้วเป็นเป็ด
ยวสลัดเอาเป็ดออกก่อน
ไม่ได้เสียงมันเป็นอย่างนี้
เอาเป่าแล้วเสียงแหลมเลย เป็นไงเป็นไงเป็นไง
แหลมจริงเลย
ลองดิ
มาโกหกกันเย็นๆอีกแล้ว
ลองดิ จะกินอะไรเข้าไปเดี๋ยว
ให้เป่าไม่ได้รับประทาน เอาเป่าซะหน้าเสียเลย
หน้าเสียอยู่แล้ว ลอง ยัง แกเล่นตลกขำอยู่เรื่อย
แหลมจริงนะ
แหลมจริงเหรอ
แหลมจริง
เป็นไง
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ้าว
อุ้ยตายแล้วหนู ไม่ช่วยอาทำมาหากินเลย
ช่วยเป่าเป็นเพลงสักเพลง
เป่าเป็นเพลงใช่ไหม
แดดล่มลมตกกำลังทานข้าวดูตลกฟังเพลงเย็นๆสักเพลง โอ้โห ถึงบรรยากาศชายทุ่งเลย
ยะ
รีบนั่งไปไหนแล้ว
อันนี้เขาเรียกคุยเพียงอ
เหรอฮะ
ให้หลานๆดูเรามาครั้งหนึ่งเราก็จะมีความรู้มาให้หลานๆด้วย
อ๋อดี
เออ
เกี่ยวกับดนตรี
มากเลยฮะ ครับผม
วันนี้เครื่องเป่าเดี๋ยวมาวันหลังจะเป็นเครื่องดีดเครื่องสีเครื่องตีเครื่องเป่า
ฮะ อ๋อเครื่องสาย
อืม
เครื่องสายก็มีครับผมแต่เป็นไงดีไหม
อ๋อแล้วฮะ แต่ดีมากเลยเนี่ย
ฮะ
ชิ้นนี้ผมอยากจะได้ไว้ใส่ภาพยนตร์สักเรื่องได้ไหม
เรื่องอะไรนี่ไม่ใช่คุณถ้าคุยธรรมดาคุณไหว้กันซะไหว้กันซะ
ว่าโอ้
ไม่ใช่คุยธรรมดา
ย คุยอะไร
พิเศษนะฮะ
ฮะคุยยืมเข้ามาเนี่ย
แล้วจะไหว้ทำไม
ยืมมาให้หลานๆดูกัน
โอ้โห
ชวนชื่นคาเฟ่เขามีสาระ
ใช่ไหม
มีตลกให้ดูด้วย
นี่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 ไหว้ซะไหว้ซะไหว้ซะ
ฮะ
นี่ไม่ใช่คนธรรมดา
โอ้สวัสดีครับ
ทำไมกันใครกัน
ไม่ใช่คนธรรมดา
เป็นใครอ่ะ
คนแค่
เขาเป็นดาราหนัง
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
ผมจะสร้างหนังแอคชั่นเป็นหนังบูฮะ
เรื่องอะไร
เป็นหนังระหว่างเจ้าแม่กับเจ้าพ่อ
เหรอ
คุณเป็นเจ้าแม่ได้เนี่ย
ได้ครับ
เดี๋ยว
ต้องการเจ้าพ่อ
ให้ใครเป็นเจ้าแม่
เนี่ยฮะ
เนี่ยนะ
ฮะ
ผมว่าเรื่องจันตะโคลบให้เป็นลิงดีกว่าไหม
คุณไปว่าเขา
เจ้าแม่ดิ
อย่างเงี้ยทุกทีเลยให้เขานั่งพักก่อน
อ๋
นั่งพักนั่งพัก
อให้ดาราพักก่อน
หนูเขาเหนื่อยค่ะ หนูไฟห้างนิดนึงไฟห้างนิดนึงลูก ไฟห้างนิดนึง
เอา
นิดเดียว
งับ
โอเค
หมุนเลยหมุน พวกนี้
ถ้าเกิดตกมาพิการทำไงเนี่ย
ตลกสุภาพดีมากโอ้โหกระโดดเลย
โอ้โหขึ้นเอง
ไหนลองยืนเจ๊ ยืนนะอ๋อยืนไม่ได้ อ่ะทำมือหน่อยทำมือหน่อยเป๊ะผึบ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 เจ้าผึบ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 เจ้า เอาหมด
คุณจะมาแกล้งดาราผม
ทำไม
แม่
ไหนไหนไหนใครไป
ทดสอบหน้ากล้องนะ
ได้
คุณเข้าใจไหมฮะเป็นหนังสมัยเก่า คุณรับบทเป็นเจ้าพ่อฮ่องกง
พ่อ
คุณพากย์หน่อยนะฮะ ทำปากให้ตรงคนพากย์นะครับ
ได้
อ๋อ ให้เขาทำปากลิปซิงค์
โอ้โห
โอ้โห
ครับ
นี่เอ็กเซนไม่ต้องออกมาก ซื่อกาหลังมิง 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 อย่า
ยัง
รออาชโยก่อนซื่อกาหลังมิงซื่อสาหลังปิงซื่อไก่หลังมิงเอฟเอฟ เอฟเอฟ
แอบแอบเนี่ยอะไรอะ
เอฟเอฟนี่คือทานฝรั่ง
อ๋
ทานฝรั่งฝรั่ง
อเจ้าพ่อหิวไงพอแอบแอบลูกน้องจะเอาอาหารมาส่ง
ทานฝรั่ง ทาน ฝรั่ง พอบอกเอฟเอฟแล้วทานเลยนะ ซื่อสาหลังมิงซื่อไก่หลังปิงซื่อใสหลังปิงเอฟเอฟ เอฟเอฟ ทานเข้าไปให้หมดลูกเลยทานเข้าไปให้หมดลูกทาน
ท่าทางจะหิว
โอ้โห
เข้าไปโอ้โหทานเข้าไปให้อร่อยอร่อย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
นะทำไมล่ะคุณ
อ้าว
ทำไมอะ
เขาไม่มีพันนะ
ฮะ
มีพัน
ไม่มีพันเหรอ มี500ไหม
มี
คนละอย่างกัน
ไม่ใช่ตังค์
ไม่ได้ก็ไม่บอก
เออ
อ้าวไปทานเลยอ้าวทานเข้าไป
นี่อ่ะ
แกะอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง แบ่งกันไปทั่วถึงทั่วถึงเอาแบ่งกันไป
อ่า
กินกันไปมาทาน มา กินอร่อยอ้าวไม่ต้องใช้มีด ทานเข้าไป อร่อยอร่อยดีมาก
ไม่แบ่งใครเลยดูสิ
กินไม่แบ่งใคร ไม่เอาหยิบแล้ว
เฮ้ย
ทานไม่ได้เหรอ
ทานไม่ได้
ทานไม่ได้งั้นเปลี่ยนใหม่
เออ
เปลี่ยนใหม่ เขาบอกแอบแอบแล้วทานเลยนะ
อ๋อ
ซื่อกาหลังมิงชื่อจ่ายหลังปิงชื่อเก่าหลังมิงจิ้งปิ้งเสาหลังเป้งตุ้งไหลตั้งไหลเป้งเต้งตุ้งไต่ลงป้องป้องปังหลังเป้งปิ้งปังปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด
เอาของอ่อนๆสิ อะไรมีปุ๊ดปุ๊ดด้วย
ปุ๊ดปุ๊ดนี่ทานขนมโก
อ๋อ
ปุ๊ดปุ๊ดแล้วทานเลยนะ
ขนมโกภาษาจีนปุ๊ดปุ๊ดเหรอ
ซื่อใจหลังปิงซื่อเจ้าหลังปิงเล่งจังหลังแมงเต็งจ้องลงไตเลยกลมเลยไปเต็งติ้งปังปุ้งปุ้งปังปังปุ๊ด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 
อ๋อทาน
ทานเข้าไปเลยทานเข้าไป
อีกใครชั่วหน่อย
มีปัญหาอีกอะ ทานเข้าไปเยอะทานเข้าไป ซึ่งใส่ละแมงปุ๊ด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  ปุ๊ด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  ทำไมล่ะเคี้ยวไม่ออกเหรอเคี้ยวไม่ออกก็ไม่บอกอ่ะจัดการ เคี้ยว
เดือดร้อนทองย้อยอีกแล้ว
ร้อน
เออ
ทานจ้ะ
อ่ะ
ของเก่ายังไม่หมดพบกับคุณซื่อจงดีกว่า
โอ้โห
เออ
สนุกสนานมากทีเดียวครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ซื่อใส่แหลงเป้งซื่อสาวแหลงเป้ง
แหมจริงๆเลยเชียร์
ครับ
ก็ดอกกระโดนฟีเวอร์จะมาที่นี่เป็นประจำนะฮะด้วยความสนุกสนานนะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับว่า
ครับผม
5:30 จันทร์ถึงศุกร์นะครับเราพบกันที่นี่เป็นประจำนะครับ
ผมยังโมโห รถที่ขายข้าวสารตามในซอยบ้านผม
ทำไมพี่
ท่านมีข้าวสารหรือยังครับถ้าต้องการข้าวสารดีข้าวหุงแล้วข้าวของผมหุงขึ้นหม้อครับถังละ120วันนั้นผมซื้อไป2 ลิตร
อ้าว
ไปหุงโอ้โหตะกายปากหม้อกันยั่วเยี่ยหมด
หมายถึงว่าข้าวหุงแล้วมันสวยไม่ใช่ว่าขึ้นมาข้าวบ้าอะไรจะตายขึ้นมาบนหม้อ
จริงเปล่าข้าวหุงแล้วสวย
สวย
กลับไปเจ้าเมียหุงแทนข้าว
สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับอย่าเจ็บอย่าจนโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ หมดเวลาแล้วอย่าโลเลชวนชื่นคาเฟ่โอเคขอลา มองไม่เห็นแสงไฟแดงจ้าหมดแล้วเวลาเราต้องลาจากไป
ขอบพระคุณท่านที่เอ็นดู ขอบอกให้รู้ว่าไม่ดูไม่ได้ มุกตลกไม่ต้องตกใจเรายังมีมากมายให้ท่านได้ชมกัน